สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โนยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK โนก็มานำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านรับชมกันเช่นเคยค่ะ บ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่านแปลงนี้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยมีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะทุกท่าน ตัวบ้านสภาพยังดีอยู่นะคะ มีพื้นที่ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ หน้าบ้านค่ะ แปลงนี้นะคะหลุดจองมาค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด สามสิบสาม ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เป็นบ้านแฝดนะคะ อยู่ในโซนอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถได้ หนึ่ง คัน บ้านติดถนนหลักของหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศดีไม่แออัดค่ะ อยู่ในเขตของอำเภอเมืองด้วยนะคะ ตัวบ้านแม้จะเป็นบ้านมือสองแต่สภาพยังดีอยู่ค่ะ สามารถย้ายเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ ประเมินได้สูงค่ะ และมีบริการด้านสินเชื่อให้ด้วย ท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสามารถนัดหมายเข้าชมและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ